สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ก็ยังเป็นซีรีส์ของขันธ์ห้าเนาะ ตอนนี้เรามาถึงตอนที่สิบเอ็ดละ ในเรื่องของขันธ์ห้าเรื่องเดียวเลยนะ ตอนนี้นี่เราตั้งชื่อว่าก้อนทุกข์ คือจริงๆเวลาคุยกับพระเนี่ย พระจะบอกว่าร่างกายของเราเนี่ย เวลาพูดร่างกายนี่ก็คือมนุษย์เนาะ มันก็มีทั้งร่างกายมีทั้งจิตใจรวมกันอยู่นะ ไม่ใช่เฉพาะกายหยาบนะ พระเนี่ยจะบอกว่ามันคือก้อนทุกข์ นะครับ เหตุผลที่มันเป็นก้อนทุกข์ ทุกข์ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามัน มัน มันเวทนาอย่างเดียวนะ ทุกข์แปลว่ามันทนสภาพเดิมไม่ได้ พูดง่ายๆว่าพระจะมองว่ามันเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง ทุกขัง คือทนสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาก็คือไม่มีตัวตน หรือมีตัวตนเพียงแค่ชั่วคราว เรามาลองดูว่ามันคืออะไร นะครับหัวข้อแรกเลยคืออนิจจัง เราลองดูนะว่าร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยงหรือเปล่า นะครับ คือร่างกายของเราเนี่ยมันมีหน้าที่สำคัญนะ ไม่ว่าเราจะดูแล มันดียังไงก็แล้วแต่นะ มันมีหน้าที่ที่จะแก่ให้เราดูจริงไหม อย่างตอนนี้ผมอายุหกสิบละ ผมเองก็เห็นตัวเองตั้งแต่อายุน้อยๆ เรียนอยู่ที่วิศวะที่จุฬาตอนนั้นเรารู้สึกว่าโอ้โห เรายังหนุ่มมากเลย อายุไม่ถึงยี่สิบ พอมาถึงหกสิบ มันก็แก่ มันจะค่อยๆแก่มาเรื่อยๆ ทุกๆห้าปีจะเห็นความแก่ที่ชัดเจน ดูแลดีอย่างไรเนี่ย มันก็มีหน้าที่เจ็บให้เราดู ในชีวิตโชคดีผมยังไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย แต่ผมก็ต้องทำใจไว้ก่อนนะ ว่าก่อนตายเนี่ยผมต้องแอดมิดอยู่ที่ ไอ ซี ยู แน่นอนนะ ถ้าตายในโรงพยาบาลนะ แต่ถ้าโชคดีตายที่บ้าน อันนั้นก็ถือว่าเรา อาจจะไม่ต้องไป ทรมานในโรงพยาบาล ดูแลดีอย่างไรมันก็ไม่เที่ยงครับ มันจะต้องตายให้เราดู เคยเห็นใครที่ไม่ตายบ้างไหม ผมว่าตายหมดนะ คือสตีฟ จ็อบส์เก่งมากมายเลยจริงไหม สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างครับ ตาย บิลเกตเก่งไหมล่ะ เก่ง ผมเดาว่าบิลเกตอีกไม่เกิน ยี่สิบ ปีก็มีโอกาสตาย เพราะว่าเริ่มแก่ละ เจ็ดสิบละ ใครอีกครับที่เก่งๆ วอร์เรน บัฟเฟตต์ อ่ะ ลงทุนหุ้นเก่งที่สุดในโลก ตายไหม อีกไม่เกิน สิบ ปีผมว่าก็ตาย เพราะว่า แปดสิบ กว่าแล้ว ใครอีกที่เก่งๆ เอา อีลอน มัสก์ แล้วกัน นะครับ เจ้าของ เทสลา SpaceX ตายไหม ตาย เดี๋ยวตายแน่นอน สรุปแล้วก็คือ ร่างกายของเราเนี่ยมันอนิจจัง มันไม่เที่ยง คราวนี้ร่างกายของเราเนี่ยมันก็ทุกขังด้วยนะ ทุกขังแปลว่ามันทนสภาพเดิมไม่ได้ ลองดูสิครับ สมมติว่าเคยยืนไหมครับ ยืนนานๆเป็นอย่างไรบ้างครับ เมื่อยไหมครับ ทุกข์ครับ ทุกข์แปลว่าต้องเปลี่ยนอิริยาบถนะ มันเมื่อยก็ทุกข์ถูกไหม แต่เราทนสภาพเดิมไม่ได้เราต้องเปลี่ยน อ่ะ สมมติว่ายืนนานๆเมื่อยเปลี่ยนไปเดินแล้วกัน เดินนานๆเป็นอย่างไรครับ ก็เมื่อยล่ะครับ เวลาเดินจงกรมนี่เดินสักชั่วโมงหนึ่งนี่เมื่อยนะครับ ถ้าเดินสองชั่วโมงนี่ผมว่าเสร็จแน่เลยครับ อ่ะ เปลี่ยนไปนั่งดูบ้างสิ ตอนที่เดินมันเมื่อย พอเปลี่ยนไปนั่งแรกๆก็สบายจริงไหม แต่ลองนั่งนานๆดูสิครับ ทุกข์ไหมครับ ทุกข์นะครับ ลองนั่งขัดสมาธิสักครึ่งชั่วโมงนี่เริ่มเห็นทุกข์แล้วนะครับ มันเริ่ม มันเริ่มปวดเมื่อยเหมือนกัน ถ้าหนึ่งชั่วโมงเห็นชัดๆ สองชั่วโมงหนีไม่พ้นเกิดแน่นอน อ่ะ ลองเปลี่ยนไปนอนดูสิครับ บางคนว่านอนสบาย พระอาจารย์ชายแดนบอกลองให้นอนสักสามเดือนดูสิ อย่าขยับ โอ้โห ผมว่าอันนั้นป่วยติดเตียงเลยนะครับ ถ้านอนสามเดือนไม่ขยับ ก็ทุกข์อีกนะครับ ทนสภาพนั้นไม่ได้ หิวเกินไปทุกข์ไหมครับ แล้วก็ทนสภาพไม่ได้ใช่ไหมครับ หิวจนท้องร้องกอกแกรกกอกแกก แล้วก็ต้องหาอะไรกินใช่ไหมครับ ทนไม่ไหว หรืออิ่มเกินไปทุกข์ไหมครับ อิ่มเกินไปก็ทุกข์นะครับ พอกินเข้าไปแล้วเนี่ย โอ้โห มันแน่นท้องมากเลย เราก็ต้องเดินขยับตัวใช่ไหมครับ ให้มันได้เรียกว่าย่อย ย่อยง่ายขึ้นหน่อยหนึ่ง หรือว่าอึไม่ออกนี่ทุกข์ไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเป็นทุกข์มากเลยนะครับ เวลากินเข้าไปแล้วอึไม่ออก เอาสมมุติตรงกันข้ามเลย อึไม่หยุด ทุกข์ไหมครับ ก็ทุกข์นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยอยู่ในสภาพท้องเสียและอึไม่หยุด อ้วนเกินไปทุกข์ไหมครับ ทุกข์นะครับ ตอนนี้น้ำหนักมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอากินน้อยน้ำหนักก็ยังขึ้น มันก็เริ่ม เอ่อ เป็นปัญหากับเข่าแล้วเหมือนกันนะฮะ ผอมเกินไปทุกข์ไหมครับ ผอมเกินไปก็ทุกข์นะครับ สรุปแล้วสรุปเนาะ เราทุกข์กับทุกอย่างที่เรามี คำถามใช่ไหมครับ เรามีเล็บไหมครับ มีเล็บเราทุกข์กับเล็บไหม ทุกข์กับเล็บ เรามี เอ่อ เรียกว่าจมูก เราก็ทุกข์กับจมูกจริงไหม เรามีมือเราก็ทุกข์กับมือ นี่โชคดีเราไม่มีหางนะ ถ้ามนุษย์มีหางก็ต้องไปทุกข์กับหางอีก แต่แน่นอนเรามีผมจริงไหม ทุกข์กับผมไหม เดี๋ยวก็ต้องไปตัดใช่ไหม เดี๋ยวก็ต้องไปย้อมหงอก เดี๋ยวก็ต้อง โอ้ ยิ่งวัยรุ่นยิ่งทุกข์ใหญ่เลยต้องไปเปลี่ยนสี ต้องไปยืดให้มันเหยียด ต้องไปดัดให้มันหยิก โอ้ สารพัดทุกข์ ต่อไปนะครับ มันอนัตตาครับคำว่าอนัตตาแปลว่ามันมีตัวตนแค่ชั่วคราว อย่างร่างกายเราเนี่ยวันนี้มีผมนั่งอยู่วันนี้มี อีกร้อยปีมีไหมครับไม่มีละครับ ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีละอีกร้อยปี สรุปก็คือว่าทุกอย่างมันมีตัวตนแค่ชั่วคราว เหมือนแก้วน้ำเนี่ยผมอยู่ตอนนี้ผมเห็นแก้วน้ำแก้วน้ำมันมีวันนี้แต่อีกร้อยปีมันไม่มี นะครับเพราะฉะนั้น สรุปแล้วมันมีหรือไม่มีคำตอบที่ถูกคือมีแต่มีแค่ชั่วคราว สรุปก็คือว่าร่างกายเราเนี่ย มันเป็นก้อนทุกข์นะครับถ้าว่าไปก็เหมือนก้อนน้ำแข็ง ที่กำลังละลาย เห็นภาพไหมครับ แล้วก้อนน้ำแข็งนี่วางอยู่กลางแดดเดือนเมษาตอนเที่ยง ละลายไวไหมครับไวครับมันละลายไปเรื่อยๆ นะฮะ เพราะฉะนั้นในวิดีโอตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราก็กำลังจะสื่อสารตรงที่ว่า ขันธ์ห้า คือก้อนทุกข์ ถ้าใครเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นก้อนทุกข์นะครับเราก็สามารถที่จะวางใจได้ถูกต้องขึ้น ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามมันแสดงความไม่เที่ยงให้เราดูก็คือมันแก่ให้เราดู อย่าไปโกรธนะ เขาทำหน้าที่ของเขาแล้ว ความจริงแสดงออกมาแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องไปนอนในโรงพยาบาล เกิดความเจ็บป่วย อย่าไปโกรธเขานะ ร่างกายเขาทำหน้าที่ของของเขาแล้ว การแสดงความเจ็บเป็นหน้าที่ของเขาแต่การไม่ยอมรับเนี่ยคือความผิดของเรา ถ้าเรายอมรับว่าอ๋อในเมื่อมีร่างกายมันก็ต้องแก่มันก็ต้องเจ็บหรือเมื่อตอนที่มันจะแสดงความตายให้เราเห็น เราก็ต้องยอมรับนะ ว่าอันนี้เป็นปกติของมัน นะครับ หรือเวลามันทนสภาพเดิมไม่ได้ มันต้องเปลี่ยน นะฮะเช่น ยืนนานๆไม่ได้มันต้องเปลี่ยนอิริยาบถอันนี้ก็เป็นปกติของร่างกาย นะครับ หรือเมื่อไหร่ก็ตาม ที่มันแสดงความเป็นอนัตตาก็คือมีตัวตนแค่ชั่วคราวหรือบางทีใช้คำว่ามีตามเหตุตามปัจจัย คือมีเหตุก็เกิด หมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้ อย่างเรามีเหตุให้ต้องเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็มาทำหน้าที่ของมนุษย์ไม่เกินร้อยปี พอหมดเหตุปุ๊บแล้วก็อาจไปเกิดเป็นเทวดาหรือไปเกิดอยู่ในเป็นเปรต มันก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมที่เราสร้าง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเราเข้าใจดีๆ เราจะ เรียกว่ากลยุทธ์จะง่ายขึ้น แต่ถ้าเราเข้าใจผิดว่าร่างกายนี้เป็นของเรา เป็นตัวเป็นตนของเรา เวลามันจะตายเราไม่ยอมไง แม้เราไม่ยอมมันก็ตายเพราะมันมีหน้าที่ของมัน นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามถ้ามันจะเกิด ถ้าเรารับได้ มันก็ใจเราก็จะปกติ แต่ถ้าเรารับไม่ได้ใจเราก็ผิดปกติ ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้เกี่ยวข้องกับขันธ์ห้าคือก้อนทุกข์ สาธุครับ